หนึ่งในสามของพระเกจิดังของประเทศลาวเลย
นี่นะ
ใช่ครับองค์นี้เขาเรียกว่าพระปิดตาครับพระปิดตาเนี่ยครับพระปิดตายาคูคำดีหลวงปู่คำดี
นี่นะ ครับ อืม
วัดธาตุหลวงใต้
ครับ ครับ
สปป.ลาวนะฮะ
โอ้ ครับผมSornorพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับวันนี้นะครับเขาจะเอาพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของพระเกจิอะไรบ้างมาให้เราชมและศึกษานะครับติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับเดินทางมาถึงแล้วครับอันนี้คือหน้าร้านของ เหน่งแอนเน็กนะครับศิษย์หลวงปู่หมุนกิตะสิโลนะครับสายตรงเลยนะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับนี่ครับหน้าร้านเขานะครับ เนี่ย ตอนนี้เจ้าของร้านรอแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่าน Sornor Channel นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ
นี่ นี่นะครับเหน่งแอนเน็กนะครับวันนี้จะมี
สวัสดีครับ ครับ
รายการไหนมั่งที่จะให้ชม
มี มีหลายๆหลวงพ่อเลยครับมีหลายๆหลวงพ่อก็เป็นยอดนิยมแทบทั้งนั้นแหละครับ
ครับ ครับ
มีเยอะครับ มีทั้งเสือก็มีและก็มีฝั่งที่แน่ๆเลยก็คือเป็นฝั่งลาว
โอ้
เป็นพระฝั่งลาวครับเป็นพระเป็นพระปิดตาของฝั่งลาว
ครับ ครับ
ทีนี้ว่าตอนนี้คนไทยอาจจะยังรู้จักน้อยแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรแล้วว่าแม่ผมชอบมากเลยวันนี้ผมชอบมาก
ครับ วันนี้จะได้วันนี้จะได้ดูองค์จริงแล้วใช่ไหม
จะได้ดูองค์จริงเลยวันนี้ได้ดูองค์จริงเลยผมมีให้ดูเลย
เอาโอเค ไปดูพร้อมกันเลยครับ
นี่คือองค์ นี่ครับองค์นี้เลยครับ เขาเรียกว่าพระปิดตาครับพระปิดตาเนี่ยครับพระปิดตายาคูคำดีหลวงปู่คำดี
นี่นะ ครับ อืม
วัดธาตุหลวงใต้
ครับ ครับ
สปป.ลาวนะฮะ
โอ้
อันนี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่า
อื
นะฮะอันนี้จะถือว่าก็เป็นพระที่
ม
ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่หรอกครับบางคนก็จะคิดว่าเป็นพระทางภาคใต้
น้อง ครับ
บางคนก็จะมองไปว่าเป็นพระของพระอาจารย์เอียด
อ๋อครับ
พระอาจารย์ปานอะไรเงี้ยเป็นพระปิดตาทางภาคใต้จริงๆแล้วไม่ใช่
อ๋อ
พระปิดตาทางภาคใต้นี่จะไม่มีการอุด
ครับ
อุดก้นแต่ หลวงปู่คำดีนะครับยาคูคำดีนะครับพระปิดตาท่านเนี่ยท่านจะสร้างแล้วก็จะอุด
ครับ ครับ ครับ
จะอุดด้วยมีทั้งกิ่งมีทั้งผงปัทมัง
อืม ที่อยู่ข้างในนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วสร้างนี่ เรื่องประสบการณ์นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเหมือนกัน
ครับ
คนคนลาวเลยนะฮะคนสปป.ลาวนี่จะจะรู้จักมากเลย
อ่า ครับ
ท่านติดหนึ่งในสามของพระเกจิดังของประเทศลาวเลย
นี่นะ
ใช่ครับองค์นี้จะหายากหน่อยเชิญมาดูได้เลยครับเนี่ยเนี่ยครับ
ถือว่า นี่นะ มาดูองค์จริงที่ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับ
อืมมาดูองค์จริงได้ที่ร้านเลยครับนี่เลยครับใช่เลยครับเนี่ยครับ
นี่นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ
สวยครับองค์นี้ผมชอบมากเลยเนี่ยองค์นี้ก็เพิ่งจะได้ซื้อมาเหมือนกัน
พุทธศิลป์โอ้โหสวยงามจริง
ครับ เนื้อเนื้อมัน
นะ
เป็นเนื้อลูกปืนเป็นเนื้อลูกปืนเก่าสมัยสงครามเพราะแถบนั้นสง้ครามเยอะสมัยก่อนเนี้ยครับใช่
เนี่ยนะ โอ ครับ โหถ้าลงกล้องไหนมันเลยนะเนี่ยดู
โอ้มันครับอันนี้มันครับอันนี้ชอบมากครับอันนี้ชอบมากเพิ่งได้มาด้วย
นี่นะ อืม
happy แล้วครับองค์เนี้ย
แล้วทางร้าน
<laughs> ครับ
เปิดให้บูชาด้วยใช่ไหมองค์นี้หรือยังไง
ก็องค์นี้ก็มีคนมาให้บูชามีคนมาซื้ออยู่นะครับมีคนมาซื้ออยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
นะ เนี่ยนะ
ครับแต่เราก็ยังแบบแหมก็ยังหวงอยู่นะยังหวงอยู่นะ
ยัง ยังหวงเนาะของของหายากว่างั้นเถอะของหายาก
<laughs> ก็ยังหวงอยู่ก็ยังหวงอยู่แต่ราคาดีกว่านี้ก็ไม่แน่นะ
เออ มาดูที่ร้านได้เนาะ
<laughs> ได้เลยครับยินดีมาดูที่ร้านได้เลยครับมาดูที่ร้านได้
เออ ดูนี่ครับเป็นวัตถุมงคลที่ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับ
ใช่ ครับผม
อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับมาชมได้
ชั้นสามครับใช่ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
ครับก็ช่องทางติดต่อตรงไหน
ช่องทางนะครับถ้าช่องทางก็ทาง Facebook เลยครับทาง
ครับ
Facebook เลยเหน่งกันเน่กเลยครับ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์นี่ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง หก
ครับ
หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง หก สอง
ช่อง TikTok ก็มีใช่ไหมครับ
ยินดี TikTok ก็มีครับเหน่งกันเด็กเจอเลยครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับ
จาก TikTok จะเลียวจะอะไรก็แล้วแต่มีหมดครับมีหมดมีหมดทาง Facebook ได้หมดเลยครับ
มีหมดนะครับตอนนี้ก็คือ สื่อออนไลน์มันจะ
กว้างกว้างหน่อย
ค้นหาง่ายนะครับ
ใช่จะกว้างหน่อยจะหาง่าย
วัตถุมงคลรายการไหนเราก็มาศึกษานะครับชอบก็สามารถโทรคุยเขาได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
รายการไหนนะครับ
ครับ
ก็นี่แหละครับพี่เหน่งแอนเน็กนะครับ
<laughs> วันนี้ก็ได้ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เหน่งนะครับที่นำวัตถุมงคล
ยินดีครับ
หลากหลายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้ศึกษานะครับ
ยินดี ครับ ยินดีครับยินดียินดีมาก
ก็ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง
ครับ <laughs>
Sornor Channel ก็ขอขอบคุณพี่เหน่งด้วยครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณครัับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
บ